ตัวสองพันห้า
สบายดี ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงหนองคายแล้วนะครับ ถึงตั้งแต่ ขับรถเรื่อยๆถึงตั้งแต่ ตีห้ากว่า <laughs> แล้วก็มาจอดนอนใน ในเมือง มาหาข้าวกินก่อน
ไข่กระทะ
ไข่กระทะ อ่ะ ไปลุย
ร้าน
ร้าน
กินสาม
จะไปดูว่าเด็ดขนาดไหน อ่านในรีวิวว่าต้องไปอีกร้านหนึ่ง แต่ร้านนี้ได้ดาวมากกว่า ลุย จึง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  บ้านเมืองเขาสวยดีนะ เจ็ดโมงเช้าก็ยัง ดูเงียบๆอยู่เลย just just หอมเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า อะไรน่ากิน อ่าไข่กระทะครับพี่
ค่ะ ไข่กี่ที่คะ
สองค่ะ
เอาเป็นไข่สุกไหมคะ
ไข่
ของเขาสุก
ของผมไม่สุกครับ
ค่ะสุกหนึ่งธรรมดาหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขนมปัง
มีขนมปังวันนี้มีสตูหมูด้วยนะคะเป็นสตูหมู
จะเป็นตัวเนี้ยค่ะ
จะมีแครอทแล้วก็เป็นมันฝรั่งกระดูกอ่อน
เออ
ลองชิมอันนี้
กินไหม
กินด้วยกัน
เขากินขนมปังแล้วกัน
เหรอ
ทานกับขนมปังก็ได้หรือเป็นข้าวเปล่าก็ได้ค่ะ
อืม อือฮึ
ลองชิมเลยค่ะ
กินไหม
ไม่ต้องกินนะ
อันนั้นเขาไม่กินอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็ขอชาร้อนครับ
ค่ะชานมร้อน
ชานมร้อน ตัว
อืม
มัน
โกโก้ค่ะ
โกโก้ร้อนเย็นคะ
อ่าร้อนก็ได้ กินอุ่นดีกว่า
ขนมกี่ชิ้นคะ
ขนมปังเกียนสองอัน สองอันครับ
ค่ะ รับข้าวต้มข้าวเปียกใช่ไหมคะ
ยังครับเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะได้
ลองดู
ดูกำลังก่อน Noodle soup มันก็คือข้าวเปียก ข้าวเปียกมันเหมือนไข่กระทะไหมเอ้ยไม่ใช่ ก๋วยจั๊บ
ข้าว ข้าวเปียกก็ใช่
มันเหมือนก๋วยจั๊บยวนไหม
เหมือนก๋วยจั๊บยวนนั่นแหละมั้ง จีนซานไข่กระทะ
จินซา
จีนซาน จออีนอจีนจีนจีนซานไข่กระทะ
จีนซา
อ่าอยู่ในตัวเมืองอะหาไม่ค่อยยากนะครับบรรยากาศร้านสวยเชียวนะมาดูกัน รอบๆกัน เจ้าของร้านน่ารักด้วย เดินทางเป็นไงบ้างครับ
หิว
คำเดียวเลย ชัดเจน
ง่วงด้วยนั่งจนเมื่อยหมดเลย
เมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับ ออกจากโคราชประมาณเอ้ย
ทำไมไม่ล็อก
ออกจากโคราชประมาณ ตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งแล้วเนาะ
ตีหนึ่ง ไม่ถึงครึ่ง
เนาะ เมืองสวยดีอะเมืองแบบ เนาะ เมือง บอกก่อนเลยไม่เคยมาหนองคายครับ เอ้ยมาแต่ไม่เคยเข้ามาในเมืองไม่เคยเออ เคยมาส่งรถแต่ว่า ขับขาดอะ เมืองดู บรรยากาศแบบ ตึกรามบ้านช่องสวยดีครับผม
ชิว
มาครับชาร้อน เนาะคุกเลย
ๆโอ้ยกู กระเด็นใส่ความชา
ฝนตกทั้งทางเมื่อคืนอะ ขับรถก็ แนะนำเลยครับใครเดินทางกลางคืนเส้นมิตรภาพขอนแก่นนะ ตั้งแต่โคราชมาถึงขอนแก่นเนี่ย สิบล้อวิ่งขวาทั้งนั้นเลย นะครับเพราะว่าเลนซ้าย เลนซ้ายถนนน่าจะ
อัง
พังหมดอะตั้งแต่โคราชมาเลย อันตรายมากครับ เมื่อคืน
กินนะ ไม่กิน
เมื่อคืนก็ใช้ความเร็วน้อยอะอะไร
อย่าเพิ่งกินนะ เดี๋ยวจะรออาหารมาแล้วเราจะถ่ายรูปอาหาร
อืม
ถ่ายไหม
ใช่
หนึ่งสองสาม สวยดิ
เปรี้ยว ดูไกลๆมาแล้วไข่กระทะไม่สุก อะไรมันไปง่ายวันวะ นี่ ว้าว ก็ หน้าตาน่ากินทีเดียว ดูเช็คดูบรรยากาศในการกินไปก่อนนะครับ ตามรอยหม่อมถนัดแดก ไม่ใช่
อืม
มันต้องมีแม็กกี้อ๋อนี่ไง
นี่ไง
อันนี้ครบแล้วเนาะที่เราสั่ง มันต้องมีสตูอีกหนึ่งอย่าง มันสุก หรือว่ามีครบ
ประตู
ครบเปลือก
กินกินไป กินกินไป ลุกตัวอยู่นี้นะ
ที่มีพริกไทยครับ
อะไรนะคะ
พริกไทยขอพริกไทยพริกไทยครับ
พริกไทย
พริกไทยอ๋อมี
ครับ
แต่อันนี้ด้วยไหมเนี่ยเขากินกับอะไรวะ
ก็กินแค่นี้กินกับแม็กกี้ครับขอบคุณครับ
เอาด้วย
อุ้ย
นี่ไป โอเค
นี่ไฟ
ฮะ
มาเจริญอาหารกันก่อนเลย
เราถ่ายรูปอาหาร นิดนึง แล้วเดี๋ยวจะต้องไปอยู่ในรายการ แอร์พาเลท
อืม อร่อยทีเดียวครับ
ก็ดูเฉย
บรรยากาศเช้าๆ ชาร้อนมันก็เหมือนกันผมว่าทั่ว ทั่วๆนะ แต่ว่ามันอร่อยด้วยบรรยากาศ เราเปลี่ยนที่ไง
ว้าว
เนาะ โกโก้ร้อนหน้าตาดูดีทีเดียว
อ้าวร้อนจริงๆด้วย
อืม
ร้อนจริง
ฮะ วาย ไม่กินเหรอ ขนมปัง อืม
อร่อยไหม ขอชิมสักอันนะ โอ้ตัวเองกรอบๆเลย
เอากัดเลยมันไม่นั่นหรอก
โอ้ ไม่มีไส้เลย
อืม เอาใส่ครับไปก่อนเลย
อะไรนะ
เอาใส่ไส้ไปก่อน
ไข่ซอส อ๋อ
ดีขึ้น
ไข่ซอสอร่อย
อืม
ไข่ซอส เหมือนกินขนมโตเกียว
ก็จุ่มอันนี้อร่อยกว่า
นี่ต้องเป็นกาแฟ
อืมเหมือนปลาท่องโกะอะ
จุ่มอ่ะ อร่อย ขนมปังมันหนึบ
หมดละ ก้อนหนึบๆอร่อยดีครับ
ๆอันนี้มันหมดเลย
รับผิดชอบครับ เดี๋ยวขึ้นรถ รถทัวร์ที่เรามามาขึ้นเนี่ย มันจะเป็น เที่ยวเดียวกับที่ออกมาจากอุดรนะครับ ออกจากอุดรก็แปดโมงครึ่ง นี่แปดโมงก็กำลังจะออกแล้ว ส่วนเรามาดักรอที่หนองคายนะครับ
น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
น่าจะมีเนาะ
ประมาณชั่วโมง คิดว่า เพราะฉะนั้น
แต่เมืองเขาใกล้มาก
เพราะฉะนั้นเราควรจะไปถึงป่าสามโมงครึ่ง
ก็เปียกนะ
ไม่อิ่มมาดิ
โอ้ยกว่าจะขึ้น รถดีนะ
ต้องมาเชิญชวน
ถ้าเราได้กินร้อนๆอย่างนี้ไม่อิ่มแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เอา ก็เปียก ครับ ถ้วยหนึ่ง หมด ให้ดูบรรยากาศร้านข้างหลัง ก็เป็นสไตล์ตึกเก่าๆ แต่งเหมือน สไตล์วินเทจออกวินเทจวินเทจหน่อยเนาะ ด้านข้างตรงข้ามก็มีอีกร้าน
ร้านนี้มีซาลาเปาขนมจีบอะ ดาริกาไข่กระทะ ถ้าใครชอบกินซาลาเปาขนมจีบร้านข้างหลัง
ฝั่งตรงข้ามดาริกา อ๋อมีซาลาเปาขนมจีบด้วย วัฟเฟิล ว้าย ตึกก็จะดูเก่าๆดีนะ ดูแล้วดูบ้านเมืองอ่ะ โคราชหาไม่ค่อยมีนะร้านบรรยากาศกินเช้าๆอย่างเงี้ยเนาะ มีมะ
มีแถว
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวอะ
ตรงนั้นอะข้างกองเมืองอะ หน้าโรงเรียนวัดสระแก้วอะ
แต่ถ้าเป็นบ้านเรานี่ แปดโมงขนาดเนี้ย วุ่นวายแล้วเนาะ
อันนี้มันวันเสาร์ด้วยไง
ใช่ไหม เออ
ก็ยังของทำของ
เดี๋ยวรอชิมข้าวเปลือกกัน ข้าวเปียก
ข้าวเปลือก
ข้าวเปียกแก้ไขข้าวเปียก
ไก่เหรอ
อืมนึกว่าเป็นไก่ จากเมื่อกี้แอบเห็นหลักกิโลอะ จาก อ่า หนองคายเนี่ย ไป ไปละไอ
เวียงจันทร์
ไปเวียงจันทน์อ่ะสามสิบสามโลเอง แสดงว่าใกล้มากเลย เนาะ นั่งรถจาก โคราชไปสูงเนินอ่ะโนนสูงอ่ะ <laughs> แหละ
อืม
สามสิบกว่าโลอ่ะก็ครึ่งชั่วโมงเอง
อันนี้
แต่เรามาดูว่าที่เขาบอกว่าถนนโหดๆอ่ะ
สามสิบกิโลนี่อาจจะมี สามชั่วโมงอะ
ไม่ จากเวียงจันทน์ไปหลวงพระบางอ่ะไอ้ วังเวียงมันถนนไม่ค่อยดีแล้วมีขึ้นเขา
กิโลอะ
ก็น่าจะมีสองร้อยกว่าโล อืม น่าจะนะ
นานจัง คุณเช็คอิน
เอาเป็นว่า คลิปนี้เดี๋ยวรอ ข้าวเปียกก่อนแล้วกัน
มาแล้วค่ะข้าวเปียกค่ะ
มาแล้ว
เหมือนก๋วยจั๊บยวนเลย แต่เส้นจะกรอบอยู่ ปาก
มันต่างจากก๋วยจั๊บยวนยังไง มันต่างจากก๋วยจั๊บยวนไหม
มันเหมือนก๋วยจั๊บยวนไหมคะ
ต่างกัน
เส้นเหรอคะ
ใช่ค่ะต่าง แล้วก็ ก๋วยจั๊บมันจะมีพวกเครื่องในหมูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้มีแต่หมูยอกับกระดูกหมู นั่นซอสนั่นซอส
ลองตักดูพี่
ซอส
จะลอง
ขอชิมหน่อย
อืม ไอสอง หอมอะน้ำซุป
มาเที่ยวเหรอคะ
มาเที่ยวครับไปวังเวียง
ไปลาวค่ะ
เป็นคนจังหวัดเลย
โคราชครับ
มันก็ความรู้สึกเดียวกันกับก๋วยจั๊บแหละเดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวขอปรุงหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
อืม แต่อันนี้หอมกว่า เผ็ดซ่า
โอ๊ยเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน
หิว
แป๊บนึง โอเค ลุย
เจ้าของร้านอัธยาศัยดีนะถามก็ตอบน่ารักดีครับ
เขาคงสงสัย
เขาคงสั่งว่าอะไร
อะไรของมึง แล้วก็ใส่น้ำส้ม
อืมช่วยกันปรุงแล้วกันไอ้สอง จริงๆมันอร่อยอยู่แล้วนะ
ใช่
แต่ผมเป็นคนชอบ กินเผ็ดหน่อย ซึ่งข้างๆก็คงกินเผ็ดด้วยกันอ่ะ นะ
เปล่าค่ะกินเลย
ลุย
อืม ดี
มาลุย ซื้อสูตรไปขายโคราชจะขายได้ไหม น่ากินอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ ดิ ก็จะมีเส้น หมู มาชิมกัน
มันไม่เปรี้ยวเลย
ก็ตัวกลิ่นเปรี้ยวเนาะ ชิมกันดิ หวานไปมั้ย ใส่นิดเดียว ดูเส้น หอม หอมกว่า น้ำน้ำซุปหอม
น้ำซุปเขา
อืม
อร่อย
น้ำซุปอร่อยมากครับ
เพราะว่าอันก๋วยจับยวนอ่ะน้ำมันจะเป็นนัวนัวมันจะเป็นน้ำแป้งๆอ่ะเหนียวเหนียวอ่ะ
ซุปกระดูกหมูนำเลยอ่ะ
ทำไปไหน
แค่กระดูกหมู อืม คลิปนี้เอาไว้ดูค่าใช้จ่ายตัวเองเลยนะ อ่า ผมเติมน้ำมันมาจากโคราชเต็มถังมาด้าสอง เบนซินเติม อี ยี่สิบ ลิตรละยี่สิบสี่บาทกว่า จำจุดไม่ได้ แต่ได้ทั้งหมดประมาณ อ่า น้ำมันจ่ายไปหกร้อยเจ็ดสิบบาท
เติมที่ไหน
แต่เติมขอนแก่นไง ไม่กินเส้นนะ
ใช่มันกินเส้น ลองดูดิเส้นมันต่างกันไหม เป็นไง
มะม่วง
ก็อย่าง
อันนี้จะแป้งๆกว่า
เส้นมันใหญ่กว่าไหม
อืม
เหมือนเส้นราเมงเลย
ได้อารมณ์ แป้งข้าวเหนียวมั้ง ก็เหมือนไม่รสชาติไม่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่เหมือนเส้น ก๋วยจั๊บยวน ร้อน
แต่เมา
เส้นลองชิมเส้นดู
ตรงเนี้ย
ลองชิมเส้นดู มันไม่เหมือนนะเส้นก๋วยจั๊บยวนอ่ะมัน ก๋วยจั๊บยวนก็จะอร่อยอีกแบบนึง อันนี้ก็ กินน้ำด้วย เอาเดียวกันเดี๋ยว ฟันไม่แปรงอ่ะ
นี่
เยี่ย จับจับ แล้วไงครับ
เป็น ลื่นๆเหมือนแป้งมัน
เนาะ มันได้อารมณ์แบบเส้นแป้งอะนะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึง แต่ถ้าเป็นเส้นก๋วยจั๊บยวนมันจะมีความหวานความ ใช่ไหม
แต่น้ำซุปอร่อย
น้ำซุปหมูยอ นุ่ม อันนี้ผมก็ตาม Google นะครับ พิมพ์อาหารเช้าหนองคาย มันก็จะขึ้นร้านนี้เขาให้ดาวเยอะที่สุด มาก็ไม่ผิดหวังนะครับ อร่อยดี
จิบโกโก้ ลืมเมื่อกี้น่าจะเอาโกโก้เย็นแล้วเอาแก้วอันนี้มาให้เขาใส่
ซื้อใหม่ก็ได้ค่ะ
อ้าวก็อยากกินแต่มันไม่ค่อยหวานนะ กินมะ
กินละ รู้เรื่อง
กินอะไรต่อดี
เดี๋ยวเรามาคิดตังค์ ค่าเสียหาย กี่บาท เก็บตังค์แล้ว
ผม
หัวเปียกฝนตกฝนมัน ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่เลยนะ
ผมสะบัดเลย
หัวแบนด้วย
หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาท
ร้อยเก้าสิบสี่บาท
นั่นเขาจะถ่าย
เดี๋ยวนะ ไข่ กระทะอย่างละสามสิบ สองจานหกสิบ ขนม ชิ้นละสิบสองบาท ชาสามสิบห้า สามสิบห้า
หนูกินไปหกบาทเอง
ไข่เปียกสี่สิบ ร้อยเก้าสิบสี่ อิ่มเลย
ตอนถูกอ่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เขาชื่อข้าวเปียกค่ะ โอ้เขาบอกว่า เราขอจิบเอง
อ่ะ ไปกับภาพบรรยากาศเดี๋ยว ไปหาถ่ายรูปเล่นรอปีเตอร์ก่อน เพื่อนร่วมทริปยังไม่ตื่นเลย ไม่อยากกวน มานั่งกินข้าวรอก่อน ดูภาพบรรยากาศหลังร้านนะครับ ผมว่ามีธุรกิจอย่างนี้อยู่ที่บ้าน ตื่นเช้าๆมาทำ ค้าขายแบบ น่าอิจฉา ร้านสวยทีเดียว แนะนำนะครับ ใครผ่านไปผ่านมา หนองคายหาอาหารเช้า ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งเลย อร่อยครับ แต่ผมเพิ่งมาร้านแรกนะ ผมก็ว่าอร่อยแล้วนะครับ ซึ่ง แถวบ้านผมก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวกันตอนเช้า ร้อยเก้าสิบ สี่บาท หารสอง
ฟรี
เฮ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย คลิปสอง